โหทุกคนเงินเข้าเร็วมากทุกคนนะ750 บาทนะครับจากแอปหาเงินฟรีนะครับถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับทุกคนนะแต่ว่าสามารถที่จะเล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะครับก็ถ้าหากว่าคนที่สนใจนะครับในการหาเงินฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ
แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับผมก็มีนะครับในส่วนของแอป TapCoin ทุกคนนะก็เป็นแอปหนึ่งนะครับที่สามารถถอนเงินนะครับได้เร็วมากทุกคนนะก็ผมถอนไปนะวันที่ 5 เดือนสิงหาคม 2565 นะครับเวลา 18:57 น.นะครับก็เงินเข้ามานะครับเร็วมากนะครับ 18:57 น.นะครับอันนี้ก็ เงินเข้ามานะผม 18:58 น.นะครับผมนะก็ ถอนไปนะครับเพียงแค่1นาทีเท่านั้นเองนะครับเงินก็เข้ามาเลยทุกคนนะครับตรงนี้เนาะก็นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้หรือนะครับคุณผู้ชมนะสามารถที่จะไปค้นหาที่ Google Play Store นะครับตรงนี้นะแล้วก็พิมพ์คำว่า TAP แล้วก็ COIN นะครับแอปนี้นะครับมีทั้งข้อ มีข้อดีอยู่หนึ่งนะทุกคนนะก็คือว่าเราสามารถที่จะหารายได้นะครับภายในแอปเลยนะครับแล้วก็มันมีกิจกรรมนะครับในส่วนการแจกเงินฟรีด้วยทุกคนนะครับวันนี้ก็มีเหมือนกันทุกคนนะวันนี้มีโค้ดนะครับที่เขาแจกไว้นะครับให้เราได้ลุ้นรับเงินฟรีนะครับภายในแอปพลิเคชันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งโค้ดนี้นะครับทุกคนนะก็มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน200 ซองด้วยกันนะครับก็คือแสดงว่าคนที่จะได้รับเงินนะมีทั้งหมดอยู่ที่200 คนด้วยกันนะครับแล้วก็นับเงินที่อยู่ในซองนะครับก็จะมีตั้งแต่1 บาทจนถึง150 บาทเลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็นะครับถ้าหากว่าใครพลาดนะผมสำหรับ200 คนแรกนะครับก็จะได้รับเป็นเหรียญแทนนั่นเองนะก็จำนวนอยู่ที่500 เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับก็ให้เราไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนเลยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็กดเข้ามาภายในแอปได้เลยทุกคนนะก็ตรงนี้นะครับเราก็จะมาสอนนะวิธีการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับซึ่งนะครับเราต้องมีหน้าที่ทำอะไร เราก็คือต้องหาในส่วนของเหรียญตรงนี้นะครับ เหมือนตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 17,442 เหรียญโอ้ยเลขสวยมากๆทุกคนนะ ก็นะครับตรงนี้นะครับก็แปลงก็เท่ากับประมาณ 583 บาท.05.08 สตางค์ด้วยกันนะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือนะเป็นเหรียญที่เราได้รับมาจากอะไรบ้าง ก็จะมีนะครับเราก็มาที่หน้ากิจกรรมตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็จะบอกนะในส่วนของที่มาที่ไปนะว่า เราจะหาเหรียญได้จากไหนตรงนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือเป็นการหาเหรียญจากการที่เราเช็คอินนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ 500 คะแนนนะเราก็กดคำว่าเช็คอินตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ เราก็นะครับจะได้รับอยู่ที่ 500 คะแนนด้วยกันครับ และถ้าหากว่าเราอยากได้เพิ่ม 20 คะแนน เราเพียงแค่รับชมวิดีโอตรงนี้ไปปั๊บนะ ก็จะได้รับเพิ่มอีก 20 คะแนน แต่ว่าเราต้องรับชมให้จบนะประมาณ 15-30 วินาทีด้วยกันตรงนี้นะครับ ให้เรากากบาทตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะ ผมกากบาทเพราะว่าผมไม่อยากรับชมวิดีโอต่อเมื่อกี้นั่นเองนะครับทุกคนนะ ส่วนภารกิจรายวันก็จะมีในส่วนนี้คือทำภารกิจหาเงินสำเร็จนะ 600 เหรียญก็คือภารกิจนี้ก็คือให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ และให้เรานะครับไปทำภารกิจนี้นะมันจะมีภารกิจทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นไปดาวน์โหลดแอป Cooking Child นะครับ Drunk Link นะครับPop Stone นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจของเขาให้สำเร็จนะ เมื่อเราทำสำเร็จแล้ว เราก็จะมีโอกาสรับเหรียญสูงสุดประมาณ 2,412 เหรียญด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ มาที่กิจกรรมต่อมาคือเล่นมินิเกมนะ 5 ครั้ง มินิเกมก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเกมให้เราเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าบางเกมนะมันจะมี ad โฆษณาเยอะมากนะ ถ้าเป็น ad โฆษณาอย่างเช่น ผมกดตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆเลยแล้วกันเนาะให้เรากดตรงนี้ไปนะ 8 ครั้งนะ สามารถกดได้ 8 ครั้งด้วยกันนะ ถ้าหากว่ามันขึ้นแบบไหนเอ่ย ถ้าหากว่ามันขึ้นแบบไหนเอ่ยดูกันถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราได้รับเหรียญนะ ก็คือรับเหรียญคะแนนนะ เราก็กดยอมรับไปได้นะครับ ลองกดอีกที่หนึ่งนะครับ เผื่อว่ามันจะขึ้นแบบอื่นนะ ผมจะยกตัวอย่าง case study ให้ทุกคนได้ดูนะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องกดนะครับ นี่ทุกคนนะ ถ้าหากว่ามันขึ้นแบบนี้ทุกคนนะ คุณสังเกตว่าถ้ามันขึ้นคำว่า ad แบบนี้นะครับ อย่ากดทุกคนนะ อย่ากดคำว่ายอมรับนะ ให้กดกากบาทปิดทิ้งเลยทุกคนนะ ประมาณนี้เองนะครับ เกมอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ถ้าหากมันขึ้นแบบนั้นมีคำว่า ad นะ คุณไม่ต้องกดไปนะครับ มาที่หน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ดูวิดีโอนะครับ โฆษณานะครับ เมื่อกี้ผมเล่นไป 2 ตาใช่เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ครบ ครบอะไรครบ 5 ตาเลยแล้วกันเนาะ แล้วมาดูกันว่าเราจะได้รับไปยังไงนะครับ อันนี้ได้รับเป็น gift ทุกคน gift อันนี้ก็ add เหมือนเดิมอย่างเช่น เหมือนเมื่อกี้เลยนะ ถ้าขึ้น add ก็ให้เรากดคำว่ากากบาทใช่แล้วนะ กดอีกครั้งหนึ่งทุกคนนะครับ ทีนี้มันก็วิ่งต่อนะครับ ได้รับ gift อีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็ add เหมือนเดิมนะครับ ก็กากบาทปิดเลยทุกคนนะ ครั้งสุดท้ายนะครับ น่าจะครบ 5 ครั้งแล้วแหละเนาะ ถ้าไม่ครบก็ระบบอาจจะ bug นะทุกคน ขึ้น add อีกแล้วทุกคนนะ ก็ไม่ต้องเชื่อนะ บัญชีของฉันก็เงินสดแบบนี้ไม่ต้องเชื่อนะ กากบาทเลยทุกคนนะ อย่าไปเชื่อเด็ดขาดพวกนี้ทุกคนนะครับ มาที่กิจกรรมใหม่นะครับ แล้วก็มันขึ้นคำว่า เราทำสำเร็จแล้วได้รับมา 200 คะแนนด้วยกันนะครับ ผมลืมดูเมื่อกี้ว่าผมมีกี่คะแนนเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ มาที่ดูโฆษณาวิดีโอนะ อันนี้คือถ้าเราดูไปผมไม่ดูแล้วกันเนาะ อันนี้คือเดี๋ยวมันยาวไปนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเราไปดูนะครับ 4 ครั้งก็ได้รับมาอยู่ที่ 400 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็ถ้าจะทำก็ทำได้ตรงนี้นะ ภารกิจอื่นๆก็จะเป็นวงล้อนำโชคนะ ก็กดเข้าไปนะ หรือจะมาที่หน้านี้ก็ได้เหมือนกันนะ มันก็พามาได้เหมือนกัน หน้าแรกนะ แล้วก็วงล้อแห่งโชคนะ มันก็จะไปที่หน้านี้เช่นกันนะ กดจับรางวัลไปนะครับ เราสามารถจับรางวัลไป 15 ครั้ง เหมือนเดิมเลย ถ้ามันขึ้นให้เรารับคะแนนก็รับไป ถ้าหากว่ามันขึ้นให้เรา กด add นะ เราไม่ต้องกดนะ กดกากบาทปิดไปนะ ถ้าอันนี้ก็คือกดคำว่ารับทันทีนะครับ จับต่อไปเลยทุกคนนะ ถ้าเราจับจนครบ 5 ครั้งก็มากดเปิดหีบสมบัติตรงนี้ได้นะครับ โฆษณาขึ้นเข้ามาเนาะ แบบนี้โฆษณาเนาะ ปิดไปเลยทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เองนะครับผม ย้อนกลับไปเลยนะครับ ต่อมาก็คือนะไม่มีแล้วนะ เพียงเท่านี้เองนะครับในการที่เราจะหาเหรียญของเขาเนาะ แต่มีอันสุดท้ายก็คือกิจกรรมของการ เชิญเพื่อนนะครับ กดเข้าไปเนาะ การเชิญเพื่อนไปนะเราจะได้รับ รายได้นะครับ เยอะนะครับ ตรงนี้ เอ้า ผมอยู่อันดับ1หรอ ทุกคน นี่ทุกคนนะ ผมอยู่อันดับที่1นะครับจำนวนคำเชิญ 372 ท่าน ผมเชิญ 372 คนเลยเหรอ กิจกรรมนี้หมดเขตวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูแป๊บนึงทุกคน ผมไม่ได้เปิดดู อันนี้กิจกรรมนี้อันดับกดตรงนี้ไป แสดงเฉพาะค่าคอมมิชชั่นผู้อ้างอิง ผมอยู่อันดับ1ทุกคน ได้ 901 บาท อ๋อ ไม่น่าล่ะ เงินผมก็งงอยู่ว่าเงินมาจากไหนเยอะแยะ คะแนนมาจากไหนเยอะแยะ แล้วก็ผมก็ถอนไปเมื่อวานไง 750 บาทเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้ก็เหลือ 500 กว่า อ๋อ มาจากกิจกรรมการเชิญเพื่อนนี่เองนะครับ อ๋อ เพิ่งรู้ว่าติดอันดับ อ๋อ โอเคนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สมัครเข้ามาผ่านลิงก์ของผมตรงนี้นะ ช่องของโชกุน Channel ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็มาเหมือนกันนะครับ โอเคนะรู้แล้วที่มาที่ไปผมงงอยู่นะ <laughs> วิธีการเชิญก็ให้เรากดที่คำว่าเชิญทันทีตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับให้เรานะครับไปที่คำว่า รอสักครู่หนึ่งนะอ๋ออันนี้คือให้เราแชร์เนาะ เราแชร์ก็ได้เหมือนกันนะเรากดแชร์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็กดแชร์ไปแล้วก็รับลิงก์ไปหรือนะครับจะรับลิงก์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะกด copy link ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันปั๊บนะครับ หรือจะกดที่มอนะแล้วก็ ไปแชร์ตรงที่อื่นก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับคัดลอกนะรหัสเชิญของตัวเราเองนะ นี่นะแล้วก็ส่งไปยังคนที่เราแนะนำไปอย่างเช่นผมแนะนำคุณนะคุณดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วใช่ไหมก็ใส่รหัสนี้ไปได้เลยกดตรงนี้นะ แล้วก็ใส่รหัสนี้ได้เลยนะครับ ZB นะครับเอาหายหายอย่าหายสิ เอาใหม่ทุกคนนะนี่นะ ZB9QLSR ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับถ้าใส่ไปก็จะได้รับคะแนนไปฟรีๆ500 เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้นะรับไปแค่ครั้งเดียวกดยืนยันไปเลยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรานะมาแจกอั่งเปากันนะครับก็คือมาแจกโค้ดอั่งเปากันนะครับวิธีการรับอั่งเปาคุณต้องมี2แอป แอปแรกก็คือเป็นแอปของ TapCoin นะแอปที่2นะก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า True Money Wallet เพราะว่าเราจะถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะครับใส่โค้ดอั่งเปานะเดี๋ยวผมจะเปิดที่ประวัติการแลกก่อนนะครับ อันนี้คือประวัติที่ผมเคยแลกอั่งเปานะครับก็ล่าสุดวันที่เท่าไหร่วันล่าสุดวันที่29นะครับ29นะ29ก็แลกไป3ครั้งนะก็คือ อั่งเปาของผมเองแล้วก็อั่งเปาของคนอื่นนะก็ได้มา1 บาทอันนี้500เหรียญด้วยกันนะครับโอเคนะครับเราก็จะย้อนกลับแล้วก็ใส่โค้ดอั่งเปา ของครั้งนี้กันนะครับก็กดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็โค้ดอั่งเปาในวันนี้ มีชื่อว่าอะไรเอ่ยนะตัวพิมพ์เล็กนะ G นะครับ Z ตัวพิมพ์เล็กนะครับ D I O S นะครับตามนี้เลยนะ G Z D I O S นะครับก็ กดคำว่า แลกรับนะตัวพิมพ์เล็กนะทุกคนนะอย่าใส่ตัวพิมพ์ใหญ่นะแล้วก็กดคำว่าแลกรับตรงนี้นะครับ ชัดเจนนะผมได้รับมาอยู่ที่30 บาทนะครับแล้วก็กดคำว่า ถอนเงินตอนนี้นะครับกดถอนเงินเลยนะครับกดตรงนี้เลยนะ กดยืนยันการแลกรับนะครับ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเราก็รอนะรอให้ยอดเงินเข้ามาทุกคนนะผมจะ รอนะอันนี้ก็จะปิดไปก่อนนะแล้วก็จะรอให้ยอดเงินเข้ามาก่อนนะครับ แล้วจะมาต่อนะอัดคลิปต่อแล้วตอนนี้เวลา สองทุ่ม33 นาทีนะครับ โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ก็ยอดเงินเข้ามาแล้วนะครับ30 บาทนะครับก็ ใช้เวลาประมาณนะครับ5 นาที5 นาทีหรือเปล่าใช่ทุกคนนะ5 นาทีด้วยกันนะครับ ยอดเงินก็เข้ามานะครับ30 บาทนะครับขอแสดงความยินดี ด้วยนะครับในการถอนนะ30 บาทกดที่รายละเอียดตรงนี้นะครับก็พามาที่หน้า Cash Out Success นะครับก็ได้รับมาอยู่ที่30 บาทนะครับ กดคำว่ากากบาทปิดไปตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นยอดเงินที่เราได้ถอนไปวันที่6 เดือน สิงหาคมนะครับ 2022 นะเวลา 2 ทุ่ม 33 นาทีนะครับ ก็ยอดเงินเข้ามาเร็วนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับพรุ่งนี้นะก็ได้รับเงินจริงนะใครสนใจก็ได้รับโค้ดไปก็ไปใส่กันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครได้รับเงินก็บอกกันด้วยนะครับ ส่วนใครได้รับเป็นเหรียญนะครับ ก็บอกกันด้วยใต้คลิปวิดีโอนี้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับชื่นชอบฝากกดไลค์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม แล้วก็กดรับกระดิ่งการแจ้งเตือนทั้งหมดเวลาผมลงคลิปไปคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ที่ผมลงไปนั่นเองนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ